นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ชีคเถื่อนบังคับรัก ตอนที่เก้า สองวันที่อัสมาไม่ได้กลับมาเลยเนื่องจากเขาต้องทำงานที่ค้างเอาไว้ในช่วงที่เขาไปหาลูกค้าที่ประเทศไทยกับงานเดิมของเขาที่ทำอยู่ทำให้คนที่คิดถึงเมียหงุดหงิดใจอยู่ไม่น้อย เพราะเห็นลูกจันทร์ในกล้องวงจรปิดแต่ไม่อาจกลับไปกอดได้ แม้ว่าเขาจะสามารถเรียกหาหญิงในฮาเร็มได้ แต่เขากลับเบื่อหน่ายบรรดาหญิงพวกนั้นที่ใช้ร่วมกันกับญาติคนอื่นๆของเขา เมื่อได้เมียซึ่งสะอาดสะอ้านแล้วจะต้องการหญิงอื่นไปทำไมกัน แม้ว่าเมียของเขาจะไม่เคยยินยอมพร้อมใจจะนอนกับเขา แต่เขาก็ชอบใจที่จะได้มาพบกับเธอ มาปรับความเข้าใจ เขาขอให้มารดาช่วยอบรมสั่งสอนเธอ แต่เป็นเพราะชายหนุ่มเองนั่นแหละที่สั่งกักบริเวณเธอเอง ทำให้ลูกจันทร์ได้แต่เดินวนไปวนมา ได้แค่ในห้องนอนและห้องนั่งเล่นที่อยู่หน้าห้อง ไม่มีสิทธิ์ไปไหนไกลกว่านั้น อัสมายกนิ้วชี้กับนิ้วโป้งกดลงที่สันจมูกอย่างเครียดๆ ปกติเขาอยู่แต่กับงานมีสมาธิอยู่ตลอดเวลา แต่เพราะมีเธอเขาจึงไม่ค่อยมีสมาธิ คอยแต่จะวอกแวกมองหาแต่ช่วงเวลาพัก เพื่อที่เขาจะได้เวลาไปหาร่างบอบบางที่ทำท่าเบื่อหน่ายอยู่ที่ห้องนอนของเธอ ท่าทางของเธอไม่มีความสุขพอๆกับเขานั่นแหละ ทุกอิริยาบถของเธอถูกจับจ้องอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะส่วนไหน เธอก็ช่างน่ามองสำหรับเขา ไม่จบไม่สิ้น เสียงเคาะประตูเบาๆของคนของเขาเรียกสติของอัสมาให้กลับคืนมา ตอนนี้เขาอยู่ในโหมดการทำงานปกติ ทันควัน เรื่องของเขาสำคัญมาก เลขาคนสนิทบอกเรื่องงานที่เขาจะต้องทำ บวกกับมีงานเลี้ยงเปิดตัวสินค้าอัญมณีตัวใหม่ที่ทางบริษัทออกแบบเรียกให้นักลงทุนมาในงานเลี้ยง ทำให้มีการประชุมอย่างเร่งด่วน และอัสมาก็ต้องสนใจงานแทนที่จะต้องมานั่งคิดถึงเมียตัวน้อยของเขา สามวันต่อมา เขาจึงมีโอกาสได้กลับบ้าน และวันนั้นก็เป็นวันที่ลูกจันทร์เดินวนอยู่ในห้องเหมือนหนูติดจั่น เธอแทบจะคลั่งตายอยู่แล้ว คุณจันคะ นายท่านกลับมาแล้วค่ะ เสียงรายงานของอาฟาทำให้เธอถอนหายใจหนัก กลับมาแล้วไง อาฟาถึงกับสะอึกกับท่าทางเซ็งจัดของเจ้านายสาวคนสวย ทำให้ตนต้องรีบกระซิบ ไปหาท่านสิคะ ไปถาม ไปถามไถ่ท่านเหมือนอย่างที่ภรรยาคนอื่นๆเขาทำกัน อาฟากระซิบเตือน ทว่าเจ้านายสาวกลับทำท่าเซ็งจัด ไม่ล่ะ อาฟา ฉันไม่มีอารมณ์ เมื่อเป็นดังนั้น <coughs> ขออภัยค่ะ ประตูห้องนอนของเธอก็ถูกเปิดเข้ามาอย่างแรง จนลูกจันทร์เผลอหันหน้าไปมอง เธอเห็นรูปร่างสูงใหญ่ เดินอาดอาดเข้ามาขณะที่อาฟารีบก้มตัวหนีจากห้องนั้นไป ทิ้งให้เธอเผชิญหน้ากับเขาเพียงลำพัง ท่าทางดีใจนะ ที่เห็นผัวกลับมาบ้าน เขาทิ้งตัวลงนั่งข้างเธอบนเตียง และเมื่อเขานั่งลงตรงนั้น เธอก็ขยับตัวหนี จึงถูกเขาคว้าข้อมือดึงให้เธอเข้ามาประชิดตัวอีกครั้ง จนร่างเล็กถลาเข้าหาอกแกร่งอย่างไม่ได้ตั้งใจ และเขาก็ใช้จังหวะนั้นโอบเธอเข้ามาในอ้อมอก จนใบหน้าของทั้งสองประชิดกัน ดวงตากลมโตกระพริบปริบๆ ยามเมื่อสบสายตาสีฟ้าอ่อนของเขา เขายิ้มก่อนจะหอมแก้มนวลดังฟอด ก่อนจะแหก ก่อนที่เขาจะเบี่ยงตัวหอมอีกครั้ง ทั้งที่ร่างเล็กนั้นผลักไสเขาเพราะโกรธที่เขากลักบริเวณเธอ อย่านะ เธอยกมือปิดปากปิดจมูกของเขาพลวัน ทำห่วงตัวไปได้ เธอเป็นเมียของฉันนะ ลูกจันทร์ ถ้าฉันไม่หอมเธอ ถ้าฉันไม่จูบเธอ เธอจะให้ฉันไปจูบใคร ฮะ เธอรู้ว่าเขาพูดถูก แต่เธอยังไม่ชินนี่นา ไม่รู้สิ เขาว่ากันว่าคุณมีเมียได้อีกตั้งสามคนนี่นา เขาหัวเราะ ในลำคอ ก็แสดงว่าเธอรู้จักกฎของที่นี่มากพอควร แต่คนอย่างฉันน่ะนะ นิยมมีเมียเดียว ฉันเติบโตมาจากเมืองนอกนะ เมียจ๋า ไม่ได้หัวโบราณเหมือนคนที่นี่หรอก พ่อของฉันก็มีแม่แค่คนเดียว ถ้าฉันไม่อยากกับเธอ ฉันก็ไม่มีใครหรอก เขาพูดอย่างน่าหมั่นไส้ แต่สิ่งที่เขาพูดเป็นความจริงทุกประการ เขาฉวยจังหวะที่เธองุนงง จุมพิตเบาๆที่ริมฝีปาก ทำตัวน่ารักน่ารักสิเมียจ๋า ฉันจะได้ปล่อยให้เธอเป็นอิสระบ้างยังไงล่ะ เธอผลักเขาออกอย่างง่ายดาย คิดจะปฏิเสธเขา แต่ก็ไม่รู้จะหาทางหนีได้ยังไง เพราะบอดี้การ์ดของเขาที่เฝ้าหน้าห้อง ก็โหดพอๆกับเขานั่นแหละ ว่าแต่ไอ้ที่เขาบอกให้ทำตัวน่ารักน่ารักเนี่ย หมายถึงเรื่องอย่างว่าใช่ไหม หื่น เธอว่าเขาทำให้เขาหัวเราะ สงสัยต้องจัดการขั้นเด็ดขาดเสียแล้ว ฉันจะไปอาบน้ำก่อนนะ สั่งจัดโต๊ะอาหารเลยเถอะ บอกแล้วก็ลุกจากเตียง สาวรับใช้พร้อมรออยู่แล้ว เขาใช้เวลาอาบน้ำแค่สิบห้านาที เขาก็พร้อมแล้วสำหรับรับประทานอาหาร เขาสวมชุดสีขาวสบายๆ ออกมารับประทานอาหาร ถามไถ่ถึงที่บ้านของลูกจันทร์ ถามสารทุกข์สุขดิบของลุงกับป้าและพี่สาวของเธอว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง เมื่อ เมื่อถามเรื่องการศึกษาของเธอ และถามว่าอนาคตเธออยากจะทำอะไร ก่อนที่จะจับพลัดจับผลูมาจดทะเบียนสมรสกับเขาเข้า ฉันอยากเรียนโท อยากเปิดบริษัททัวร์ของตัวเอง แต่ทุกอย่างพังทลายก็เพราะคุณ เธอว่าอย่างอารมณ์เสีย เขาจึงหัวเราะก่อนจะดีดนิ้วเพื่อเปลี่ยนเมนู ขณะที่เขาสบตากับดาลีนที่เข้ามาเปลี่ยนน้ำดื่มให้ลูกจันทร์โดยที่เธอไม่ได้เอะใจอะไรเลย ก็ใช่ว่าจะทำไม่ได้นี่ ที่นี่เธอก็ทำได้ เขาทำท่าโอ เรียนที่นี่ก็ได้ เรียนภาษา ตั้งบริษัท ฉันมีเงิน เมียอยากได้อะไรก็ทำให้ได้ทั้งนั้นแหละ ว่าแต่ลองสวมชุดที่ฉันซื้อให้แล้วหรือยัง ก็ถาม ทั้งยังสบตาเธออย่างเย้ายวน ลูกจันทร์เชิดหน้า ไม่ละ ชุดนั้นน่ะ สวมหรือไม่ก็ไม่ต่างกัน เขายิ้มเจ้าเล่ห์ ความคิดดีนะ งั้นก็ไม่ต้องสวม ฉันชอบ คราวนี้คนไม่ทันแล่ คราวนี้คนไม่ทันเล่ห์เหลี่ยม แก้มแดงแจ๋ บอกแล้วไง ถ้าทำตัวน่ารักจะไม่กักบริเวณ พอจบพอสบตาสีฟ้าของเขา ขนของเธอก็ลุกซู่ไปทั้งตัว เธอไม่รู้ว่าเธอคิดไปเองหรือเปล่า ว่าเธอรู้สึกร้อนร้อนหนาวหนาวแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ จนสายตาเหลือบไปมองแก้วน้ำที่ดาลีนเปลี่ยนให้เมื่อหลายนาทีก่อน ก่อนที่เขาจะถามเธอถึงเรื่องเรียนโท ดาลีน ก้มหน้างุด แต่คนที่ยิ้มอยู่ แต่คนที่ยิ้มอยู่ตรงหน้าเธอ เริ่มยิ้มอย่างรู้ทัน เขาลุกขึ้นโอบตัวเธอ พาเดินเข้าห้อง ยังไม่อาบน้ำก็ไปอาบน้ำเถอะคนดีฉันรอได้ พวกเธอไปจัดการเจ้านายของเธอสิ เขาสั่ง และแล้วลูกจันก็ไม่สามารถปฏิเสธได้อีก สองสาวช่วยกันขัดสีฉวีวรรณให้เจ้านายสาวที่มีอาการเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่น เหมือนเคลิ้มฝัน เธอมีอารมณ์แปรปรวนร้อนแรงแปลกๆ ลูกจันกัดริมฝีปากหลายครั้ง เธอแทบคลั่งกับเกลียวคลื่นแห่งอารมณ์ที่เธอไม่สามารถอธิบายได้ เขาพร้อมรออยู่แล้ว ตอนที่ดาลีนสวมชุดลูกไม้นั่นให้เมียของเขาอย่างอดใจไม่ไหว เขาลุกจากเตียงมารวบร่างอรชรที่พร้อมจะเป็นของเขา เธออยากจะปฏิเสธแต่ร่างกายของเธอกลับรอคอยให้เขาเข้ามาสัมผัสเธออย่างชิดใกล้ เธอขมวดคิ้วกัดริมฝีปากอิ่มจนห่อเลือด ขณะที่เขาค่อยๆวางเธอลงบนเตียงนุ่ม ฉันรู้ว่าเธอต้องการอะไรลูกจันทร์ และฉันจะปรนเปรอให้เธอเอง คืนนี้เราจะมีความสุขกัน ฉันชื่ออะไรที่รัก เขาถามอย่างใจเย็น อัสมา เรียกฉัน เรียกชื่อฉันทั้งคืนนะที่รัก แล้วฉันจะให้ทุกอย่างที่เธอต้องการ จบแล้วนะคะ ชีคเถื่อนบังคับรักตอนที่เก้าเนอะ ชื่อตอนว่าเมียแสนงอนนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังเหมือนเดิมนะคะ หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปหาใน playlist เนาะสำหรับเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตามใหม่ๆนะคะ ใน playlist ในช่องของตาฟังฟรีทั้งหมดนะคะ อย่างเรื่องนี้ชีคเถื่อนบังคับรักตาก็ทำ playlist เอาไว้ให้แล้ว หาตอนไหนไม่เจอก็เข้าไปใน playlist นะคะ มันง่ายดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ ชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ เพื่อนที่เข้ามาติดตามติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ดังนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ